อือหือ เงาวับขนาดยังไม่ลงแลกเกอร์นะเนี่ย
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear.
สวีดาสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับจารย์เซิงซิ่งนะครับ และวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำสีโครงนะครับผมและก็รีวิวน้ำยาแล้วก็แลกเกอร์ด้วยเลยนะครับผมเป็นแลกเกอร์ สอง เค นะทุกคน ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องเตรียมโครงครับล้างโครงให้สะอาดคราบน้ำมันเครื่องที่ เราใช้หยอดโซ่หรือว่าคราบน้ำมันจากปากคาบูต่างๆนะครับ ที่มันกระเด็นโดนนะเราก็ ล้างออกให้สะอาดก่อนเลยนะครับผม และสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือน้ำยาลอกสี เอ ที เอ็ม แล้วก็ฝาสเปรย์นะครับอืม แล้วก็ถุงมือ นี่นะครับถุงมือแล้วก็แปรงสีฟันเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็เอาน้ำยาเนี่ยเทใส่สักครึ่งนึงแล้วกันนะครับผมแล้วค่อยใช้แปรงจุ่มจากนั้นก็ทาตามโครงเลยนะครับทุกคน นี่แหละประมาณนั้น ควรระวังไม่ให้มันกระเด็นเข้าตานะครับ เวลาถูเวลาอะไรก็อย่าถูเหมือนเหมือนเราแปรงฟันอย่าทำอย่างนั้นนะครับผมให้ถูไปฝั่งเดียวคือด้านนอกนะครับ ให้มันกระเด็นออกไปด้านนอกอืมมันจะไม่ได้โดนเรานะ แล้วก็อย่าลืมใส่แว่นด้วยนะครับผม ระวังมันกระเด็นใส่ มันกระเด็นใส่แขนผมนี่เป็นรอย ไหม้เลยนะโคตรแรง ที่เห็นสีดำๆนะครับ มันไม่ใช่สีโครงเดิมนะครับผมมันคือสีเอ่อที่ผมพ่นใส่รอยเจียไว้นะ เพื่อจะไม่ได้ให้เกิดสนิมนั่นเอง ผมก็พ่นๆไว้ก่อน เพราะว่ากว่าจะได้ทำ นะครับ เอาเรามาลอกสีกันครับ ก่อนอื่นก็เทน้ำยาลอกสีใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนครับ ถ้าใช้ไม่หมดจะได้ไม่เสียของนะ ถ้าใช้หมดแล้วค่อยเทใหม่อีกก็ได้ จากนั้นนะครับก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆหรือว่าแปรงทาสีบ้านก็ได้ครับผมถ้ามีนะ เออก็เอามาทาทั่วๆโครงรถเลยนะครับ ส่วนที่เราจะลอกทาไปเรื่อยๆเลยครับทั่วๆเลย สีมันก็จะเริ่มพองออกมาประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนลอกเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอดีว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย พอดีมันกัดมือนะครับผมมันแสบ เลยตัดมาตอนนี้เลยนะครับพอเราลอกสีเสร็จนะครับเราก็เอากระดาษทรายขัดทำความสะอาดอีกรอบนะครับผมล้างให้สะอาด เพื่อเป็นการเตรียมพื้นผิวก่อนจะพ่นจากนั้นก็สีที่ต้องมีนะครับผมแลกเกอร์หนึ่งกระป๋องแลกเกอร์ สอง เค หนึ่งกระป๋องนี่ แล้วก็รองพื้นสีเทากบรอย สองกระป๋องใช้ประมาณกระป๋องครึ่ง แล้วก็สีดำเงา สองกระป๋องเหมือนกันก็ใช้ป๋องครึ่งอืม ประมาณนี้นะ นี่ก็ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์เลยนะครับทุกคน แต่ก็ลงสีดำไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเงาประมาณนี้นะครับ นี่ขนาดยังไม่ลงแลกเกอร์นะครับทุกคน นี่ต่อไปเราก็จะลงแลกเกอร์ มีหมามาเล่นด้วยด้วยครับ ไปลงแลกเกอร์กันต่อดีกว่าครับทุกคน ก็ถือเป็นการรีวิวแลกเกอร์ สอง เค ด้วยนะครับ แบบนี้คือแบบ ที่ว่ามีสองจุกนะครับผม คือฝั่งพ่นกับฝั่งที่มันกดให้น้ำยาเซตตัวของสี ออกมานะครับผม ก่อนอื่นนะเราก็เอามือกดลงไปอย่างนี้หนึ่งทีให้มันดังกุ๊กประมาณนี้นะครับผม มันจะดังปุ๊กทีหนึ่งครับ โอเค เมื่อดังแล้วนะครับผม เราก็กดย้ำๆลงไปแป๊บหนึ่งนิดๆหน่อยๆนะ สักทีสองที จากนั้นเราก็เขย่าให้เข้ากันเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะเอาไปพ่นใส่โครงรถนะ นี่นะครับ หัวสเปรย์ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นทางนี้นะ ตรงสีแดงๆนี่มันสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางเพื่อนๆก็ลองไปเลือกใช้กันได้นะครับ ว่าถนัดแบบไหนมากกว่ากันนะ ก็ไปเลือกได้ จากนั้นก็พ่นทั่วๆโครงเลยครับผม อย่าทิ้งไว้นานนะครับผม เดี๋ยวสีมันจะ แตกนะ ต้องรีบพ่น โอเค นี่ก็พ่นเสร็จแล้ว ตอนนี้สียังไม่เซ็ตตัวนะครับ ต้องรออีกสักพักหนึ่ง เนี่ยมันมีค่าฟองๆ ตรงนี้ต้องรอพักหนึ่งนะครับผม สีมันถึงจะเซ็ตตัว เดี๋ยวค่าฟองๆเมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นเงาๆประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่ เงา จั๊วะบอกเลย ที่เน้นชัดๆนะครับก็คือนี่ส่วนนี้นะ ส่วนไอ้โครงมันนะตรงกลางเนี่ยมันจะโชว์นะ ส่วนตรงอื่นก็ไม่ค่อยโชว์อ่ะ มันจะอยู่ข้างในเฟรมหมดนะ อืม นี่เงาแบบนี้เลย เห็น เงาแบบเห็นคนนะครับ แล้วสีที่เหลือนะ ไอ้ที่เหลือครึ่งกระป๋องอ่ะ เราก็เอามาพ่นพวกนี้ได้นะครับทุกคน นี่ ที่มันเหลืออย่างละครึ่งเนี่ย อืม นี่ก็พ่นพวกไอ้เขาเรียกอะไรนะ ตรงนี้ ที่ยึดกับกระเดื่องหูล่าง เออ ประมาณนั้นแหละ ผมก็จำไม่ได้เนาะ นี่แล้วก็พักเท้าบ้าง ไอ้พวกข้างในยึดสายฟงสายไฟต่างๆนะครับทุกคน นี่ สีจะจะช่ำๆแบบนี้เลย พอลงแลกเกอร์ สอง เค ไปแล้วนะ ส่วนสีบอลนี่ผมซื้อต่างหากนะครับผม ป๋องละ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับ ของรีแลนด์ก็พ่นดีเหมือนกันครับ อืม ส่วนรองพื้นก็ใช้รองพื้นเดียวกับที่พ่นโครงเลยนะ รองพื้นซามูไร นี่ก็เป็นสวิงอาร์มนะผมก็ได้ตัด ตรงที่ยึดกับไปกันดีดน่ะ อืม สองตรงตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทำสีนะ ขัดกระดาษทรายพอ นี่แค่ใช้น้ำยาลอกสีมันก็แบบนี้เลยนะครับผม สุดยอดเลย ก็ตอนแรกว่าจะทำสีบอลนะ แต่ว่าสีนี้มันก็โอเคแล้ว ครับ ก็ไม่พูดมากให้มันเสียเวลาอะไรนะครับ โครงก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่รับชม ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ